แววยังไงคะ
คนมาก
เขาไปกับพ่อบ่อย
ๆอ่า
เขาไปกับพ่อพอพ่อไปทำงานปุ๊บลูกเขาก็จะไปหลังเวที
ค่ะ
แล้วก็พอเขาเห็นพี่ๆสวยๆเนี่ยเขาก็จะมัมมี่อยากไปดูพี่สวยๆแบบเดมี่อย่างนั้นเดมี่ก็ต้อง แนะนำตัวเอง เพราะพี่เขาต้องแนะนำตัวเองบนเวทีอย่างเงี้ยเขาบอกอ๋อ I'm Demi from Thailand
เออ
เห็นล่าสุดมีคลิปที่แบบว่าไปหลัง
ไปหลังเวที
เวทีนี่พาไป
อ๋อ
ซ้อมเดินกับพี่ๆเขาด้วย
เขาชอบเขาเป็นแฟนคลับเดมี่เขาชอบพี่อิงฟ้ากับพี่ชิงหลอด
จริงหรอ จริงหรอนะ
พี่ชาลอตเขาบอกชิงหลอด
เขาติดใจแบบว่าร้องตามคุณพ่อไปแบบเกือบทุกงานเลยไหมพี่เดีย
เออ
เดมี่ดูเหมือนเขาจะชอบเหมือนแบบเขาไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่เขา enjoy ที่จะเจอคนเยอะๆ แล้วก็แบบ ก็จริงๆก็น่ากลัวนะ เพราะว่าแบบคนแปลกหน้าไปด้วยหมดทุกคนเลย <laughs> แต่ว่าก็เดี๋ยวก็ค่อยๆสอนเขาแล้วก็เขาเวลาไปงานอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบแบบมามีอยากไปข้างหน้าเวทีคือชอบแสงสีเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบตื่นตาตื่นใจ
อนาคตถ้าเขาชอบทางนี้นี่พร้อมดันเลยไหมคุณแม่
ก็ถ้าเขาชอบก็พร้อมสนับสนุนค่ะเอาให้เขาแบบชอบจริง
อ่า
ๆ แล้วก็แบบอยากทำจริงๆอะไรเงี้ยคือไม่อยากยัดเยียดเขาหรือแบบบังคับให้เขาทำนี้ต้องแล้วแต่เด็กเลือกมากกว่า
จะ
อย่างวันนี้มาออกงานเรามีการสื่อสารยังไงบ้างว่าเราต้องแต่งตัวสวยต้องใส่มงกุฎหรือว่ายังไง
เออ บีบยังไงบีบงานยังไง
โห กว่าจะบิ้วได้ <laughs> คือไม่แต่จริงๆแล้วเขาอะชอบเงือกชอบ mermaid มากเขาชอบดูพวกอะไรที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
mermaid อยู่ที่บ้านก็จะใส่หาง mermaid การ์ตูนก็จะดูแต่
อ่า
mermaid ทั้งนั้นวันนี้ก็เลยบอกเดมี่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะหมามีจะพาหนูไปดู mermaid นะ จริง ๆ แล้วมีเนี่ยมีถ้ำเนี่ยเขาก็
อ่า
ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกเขาว่าเดมี่เดมี่อยากจะมาทำงานกับหมามีไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกไปค่ะ แล้วเดมี่จะดื้อไหมไม่ดื้อเดมี่อยากดู mermaid อะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
แล้วอย่างมีมงกุฎมีอะไรเงี้ยเขา happy มะความสวยความงาม
ตอนแรกเขาก็ไม่ยอมใส่ แต่ว่าพอหลังจากนั้นก็บอกว่าเดมี่ถ้าอยากไปดู mermaid ต้องใส่นะลูก
อ่า
เดี๋ยวเขาไม่ให้เข้างาน
เออ
<laughs> เขาก็ยอมใส่อยู่
อ่าได้ข่าวหลังเวทีมีการแบบว่า พบปะผู้คนแล้วก็
อ่ะ
ทั้งใบเฟิร์นทั้งนิวเออ
ชอบพี่ใบเฟิร์นชอบพี่ใบเฟิร์น
วันนี้มีตำนานไหมครับ
วันนี้มีตำนานไหมคะ
มีตำนานไหมคะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้นั่งตักพี่ใบเฟิร์นแล้วเสร็จก็ดึงผมติดเสื้อมา ก็กระชากผมพี่ใบเฟิร์นติดชุดมาเลยเมื่อกี้นี้ก็เกือบสร้างตำนานอีกรอบนึง <laughs> แต่เขาชอบคนสวยเนอะแต่เขาชอบคนสวยแบบเห็นพี่ใบเฟิร์นปุ๊บไปนั่งตักเลยทันที
เห็นคนสวยไม่ได้
เขาชม
แต่เคยเจอกันมาก่อน
พี่เฟิร์นสวยไหมคะแม่
สวยเขาเคยเจอกันมาก่อนไงเขาก็เลยแบบเออเจออีกครั้งหนึ่งก็ไปเล่น
เออ
วันนี้ไม่มีการหยุ่มอะไรเกิดขึ้นเนาะ
ด้วย เห็นเขาบอกว่าหยุ่มไปแล้วทีนึง
เจิมไปแล้วเจิมไปแล้ว
เจิมไปแล้วด้วย
เจอไปแล้วแล้วก็ค่อยเข้าไปกอด
แต่ไม่ทันได้เก็บหลักฐานไว้
ไม่ทันอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องถามกล้องของใบเฟิร์นอีกทีนึงว่าหลาน
เออ
แกะเพชรด้วยแกะ
มีแกะเพชรด้วย
เออ
เพชรเข้าไปด้วยเมื่อกี้
อ๋อใช่ใช่เขาบอกว่าแอบไปแกะเพชรของใบเฟิร์นจะแบบเอากลับบ้านเลยอย่างนี้เออแสบแสบใช่
ตำนานบทใหม่
ตำนานบทใหม่
ย่อยอะไรละ
ล่าสุดเห็นนาชิน น้าชินแบบหลงรักมากนะน้าชิน
หลงมาก
นาชินนาชินก็นาชินก็มาที่บ้านมาเยี่ยมหลานๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็เดมี่ก็ด้วยไม่เคยเห็นคนที่ทำผมเป็นสีอะไรอย่างเงี้ย ก็ชอบลุงชินน้าชินที่ทำผมสีนั้น แล้วก็นั่งคุยกันกับน้าชินก็บอกหนูอยากทำบ้าง แต่ต้องโตเป็นสาวก่อน <laughs> พูดเอง
และชินโดนหลานตกเลยค่ะและชินบอก
<laughs> ชินก็บอกแม่แล้วหลังจากนั้นก็จะไปไหนก็บอกลุงชินจะไปไหนน้าชินจะไปไหนจะไปด้วยโทรหาให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยโทร FaceTime กันอย่างเงี้ย
ก็คือติดเลย
ติดเลยชอบก็น้าชินลงทุนเล่นเกมเล่นอะไรกับเขาทั้งวันนะคะ ก็เลยติด
เห็นน้าชินบอกว่าอย่าโตเป็นสาวนะถ้าโตเป็นสาวนี่ก็คือน้าชินคุมเลย
<laughs> ดีแล้วค่ะดีแล้วช่วยพ่อช่วยพ่อ
เออ
อย่างนชิน
<laughs>